สวัสดีค่ะ พบกับ ทู ซี Craft Corner นะคะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะในวิดีโอแรกๆนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ การขึ้นโซ่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มารู้จักกับ สัญลักษณ์กันดีกว่าค่ะ โอเค หลังจากที่ทำโซ่เป็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นจะเริ่มการถักนะคะ โดยในการแทงลงในแต่ละครั้งนะคะ จะต้องแทงลงให้ได้นะคะ ช่วงที่เป็นสองจะมีสองโซ่อยู่ด้านบนนะคะ จะต้องแทงให้ได้สองเส้นนะคะ นี่นะคะ นะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ ซี เอช นะคะ หรือว่า Chain โซ่นะคะ หรือว่าตัวย่อไทยก็คือซอโซ่นะคะ นะ ก็เป็นการทำโซ่นั่นเองนะคะ นะ ทำแบบนี้นะคะ ตัวต่อไป เอส ซี Single Crochet ค่ะ ไปก็คือควักธรรมดานะคะ หรือว่าคอทอนั่นเองนะคะ อ่า โอเค ก็จะถักแบบนี้นะคะ โซ่ที่หนึ่งนี่เนี่ยคือเข็มนะคะ แล้วก็โซ่ถัดไปตรงนี้นะคะ จะถัก Single Crochet นะคะ หรือคอทอนั่นเองนะคะ พันลอดนะคะ ได้สองห่วงแบบนี้ที่เข็ม และก็เกี่ยวไหมนะคะ ดึงลอดนะคะ สองห่วงไปเลยแบบนี้นะคะ นี่คือการถักคอทอ หรือว่า Single Crochet นั่นเองค่ะ ดี ซี หรือว่า Double Crochet หรือพันหนึ่งครั้งควักแล้วลอดนะคะ ทีละสองห่วง หรือในภาษาไทยที่เขียนไว้ว่าพอพานหนึ่งคอควาย หรือพอหนึ่งคอนั่นเองนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พันไหมนะคะ และในช่วงนี้นะคะ คือเป็นของตัวห่วงนะคะ ก็ข้ามไปนะ หนึ่งนะคะ แล้วก็สอง สามนะคะ สามห่วงนี้ เอ่อ สามโซ่นี้ข้ามนะคะ ให้ลงที่โซ่ที่สี่ค่ะ นะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดมานะคะ ได้สามห่วงและเกี่ยวเส้นไหม ดึงลอดทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้ ความสูงก็จะเท่ากับโซ่นะคะ ที่เว้นไว้สามโซ่นะคะ นะ แบบนี้นะคะ พันหนึ่งควักนะคะ แล้วก็ลองมองดูดีๆนะคะ โซ่ถัดไปนะคะ นี่นะ เกี่ยวและลอดนะคะ ทีละสองนะคะ ความสูงจะเท่ากันกับโซ่ที่ขึ้นไว้นะคะ Half Double Crochet เอช ดี ซี นี่คือการพันควักนะคะ แล้วก็ลอดออกหมดนะคะ หรือในภาษาไทยที่เขียนไว้ว่า หนึ่งส่วนสอง พอหนึ่งคอนั่นเองค่ะ ให้เพื่อนๆพันไหมนะคะ หนึ่งครั้งแล้วก็ควักลงนะคะ ในช่วงโซ่ที่สองนะคะ นี่นะคะ แทงลงนะคะ แล้วก็เกี่ยวดึงขึ้นมาได้สามห่วงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เกี่ยวไหมดึงลอดออกหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็คือการถักนะคะ half double crochet อีกครั้งนะคะ พันและแทงลงที่โซ่นะคะ ถัดไปนะ เกี่ยวเส้นไหมดึงมาได้สามห่วง และเกี่ยวเส้นไหมดึงลอดหมดเลยทั้งสามนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นศัพท์ที่ใช้บ่อยในการถักโครเชต์ค่ะ ยังมีศัพท์และก็สัญลักษณ์อื่นๆอีกนะคะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
โอเค ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของ ทู ซี Craft Corner ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ